สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาชมบอนสีอีกตัวที่หวานแหววมาก เจ้าสาวค่ะ ไม่ใช่เจ้าสาวกลัวฝน เจ้าสาวต้นนี้ชอบฝนมากค่ะ เป็นบอนสีที่สวย หวาน ซึ่งปกติแล้วเขาจะมีป้ายสีเขียว สีขาว ติดอยู่ในใบนะคะ แต่ต้นนี้เขาผ่าออกมาจากต้นแม่เจ้าสาวก็ป้ายหลุดนะคะ จะคล้ายๆกับหนุมานประสานกายที่ผ่ามาแล้วก็จะได้ชมพูหมด ไม่มีป้ายเขียวนะคะ ต้นนี้ก็เช่นกัน ป้ายหลุดไปแล้ว แต่ก็รอในวันข้างหน้าเขาอาจจะมีป้ายขึ้นมาก็ได้นะคะ ในหลอดใหม่ๆ แต่ความงามของเขาเนี่ย โอ้โห แต่งตัวรอเจ้าบ่าวเลยนะคะ หวานแหววมากๆเลยใช่ไหมคะเนี่ย มีความหวานแล้วก็น่าเลี้ยงนะคะ ถึงจะไม่มีป้ายขาวเขียวอะไรก็ยังน่าเลี้ยงอยู่ น่าสนใจใช่ไหมคะเนี่ย เขายังโตไม่เต็มที่ ถ้าโตเต็มที่เขาจะใบคล้ายๆชายชนอย่างนั้นนะคะ คล้ายๆอัปสรสวรรค์อย่างนั้นเลย แต่ต้นนี้ก็ยังเล็กอยู่ ก็เลยใบเขายังไม่แข็งเพิ่งเอาออกจากตู้ด้วยนะคะ เขาก็จะสวยด้วยธรรมชาติของเขาเอง การผ่าบอนสีก็อย่างเงี้ยค่ะ ผ่าแล้วก็จะแผง ผ่าแล้วก็จะไม่เหมือนต้นแม่นะคะ ก็ต้องทำใจว่าบางทีผ่าแล้วไม่สามารถที่จะเหมือนพ่อกับแม่ได้เลย ก็เป็นเจ้าสาวรอเจ้าบ่าวมาสู่ขออย่างนี้เถอะค่ะ <chuckles> แต่แม่เขาละเจ้าสาวแน่ๆค่ะ <chuckles> ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เลี้ยงด้วยความรักนะคะ เพราะเขาก็ไม่ได้น่ารังเกียจอะไร เขาก็สีชมพูหวานแหววมากๆเลย นี่เลยเจ้าสาวค่ะ รอเจ้าบ่าวมาจีบล่ะค่ะ มาสู่ขอ บอนสีเนี่ย บางครั้งต้นตระกูลของเขาเนี่ยอาจจะแบบแตกต่างกันไป อัปสรสวรรค์เป็นต้นตระกูลของเขานะคะ อัปสรสวรรค์ชายชนอะไรผ่าแผงมาเรื่อยเลยค่ะ แล้วก็เป็นมีผ่าอัปสรสวรรค์แล้วก็เป็นนางฟ้า แล้วก็มีเจ้าสาวเนี่ยค่ะ ที่ผ่านมาเรื่อยๆ นางฟ้าก็จะสีขาวๆใช่ไหมคะ เพราะนางฟ้าต้องสีขาว เจ้าสาวนี่ก็จะสีชมพูก็น่าจะใช่อยู่ ก็ป้าสุก็คิดว่าไม่น่ารังเกียจอะไรค่ะ เลี้ยงไว้เถอะเนาะ จะเจ้าสาวสีชมพูก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม